คลิปนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีการเดินกล้องถอยนะครับ เอาไปใช้ได้กับจอ Android หรือว่าจะเดินเป็นกล้องบันทึกธรรมดาก็ได้นะ สอนค่อนข้างละเอียดนะครับ ลองแวะเข้ามาดูกันกันได้นะครับสำหรับ Honda City โฉมปี ศูนย์แปด ขึ้นไปนะครับ อันนี้ เรื่องรุ่นเนี่ยผมจำไม่ได้นะเขาเรียก จี เอ็ม อะไรสักอย่างนะ ขอขออภัยนิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะเดินกันยังไงนะครับ แล้วก็ทำยังไงให้มันเดินแล้วเนียนๆนะครับ เข้าไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้เราอยู่กับนี่ครับ หน้ากากวิทยุนะเอ่อ Honda City ปี ศูนย์แปดถึงสิบสอง นะครับนี่นะโฉมปี ศูนย์แปดถึงสิบสอง เดี๋ยวเราจะไปทำการเปลี่ยนกันนะครับ ผมมีคลิปที่เคย สอนวิธีการแกะแบบละเอียดละเอียดไว้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาทำซ้ำกันอีกทีหนึ่งแต่คลิปนี้ผมจะเน้นเป็นวิธีการเดินสายกล้องหลังแล้วกัน เพราะว่าไอ้คลิปนั้นอ่ะผมทำค่อนข้างละเอียดไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปตามรับชมกันครับ ตอนนี้รอรถมากันอยู่
สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับรองเท้าเบรเกอร์นะครับเขาไม่ได้มีแต่รองเท้านักเรียนนะ รองเท้าฟุตซอลสวยๆนะครับใส่เตะฟุตซอลสวยๆเยอะแยะเลยนะครับสามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เบรกเกอร์ฟุตซอล นะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เรามาเริ่มต้นที่ท้ายรถนะครับ ใช้ ประแจนะ ประแจเบอร์เบอร์สิบ แต่ว่าเราใช้เป็นด้ามบล็อกไขเอานะครับ เพราะว่าประแจเข้ายากนะ หน้ารถเนี่ยผมเดี๋ยวผมเอาลิงก์มาแปะให้แล้วกันนะ เพราะว่าคลิปนั้นผมค่อนข้างละเอียดนะ เรามาดูกันเน้นๆที่ไอ้วิธีการเดินตัว กล้องถอยดีกว่า ตอนนี้ที่ถอดอยู่นะครับที่อาผมเขาจัดการอยู่ก็คือไอ้ฝาครอบชิ้นนอกเนี่ยไอ้ฝาครอบชิ้นบนเนี่ยเราจะต้องจัดการถอดมันออกมานะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ ตะไบตัวช่องไฟถอยไอ้ไม่ขอขออภัยครับตะไบตัวช่องไฟสองป้ายได้นะ แล้วก็จะเอาสายร้อยออกมาตรงช่องนั้นนะครับ ถ้าเราไม่ตะไบเนี่ยแล้วเรากดไฟสองป้ายลงไปเนี่ย เดี๋ยวตัวสายอ่ะมันมันมันรัดกันอ่ะมันมันกัดกันแล้วเดี๋ยวสายมันจะหักในนะครับ ก็ต้องมาแก้งานให้ลูกค้าอีกนะ เสียเวลาเราเนี่ยเนี่ยครับชิ้นเนี้ยที่เราจะทำการถอดออกนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ไอชิ้นหลังเนี่ยเราจะต้องถอดนะ ถอดค่อนข้างยากนะครับ ผมใช้เวลาอยู่เกือบสิบนาทีนะกว่าจะเอาออกได้ มันเป็นกิฟต์นะครับ จริงๆต้องมุดเข้าไปดูนะ ถามว่าทำไมเราจะต้องถอดชิ้นนี้ออก เพราะว่าไอตัว กรอบไฟส่องป้ายอ่ะ มันถอดออกไม่ได้นะครับ พอมันถอดออกไม่ได้เนี่ยเราก็จะตะไบไม่ได้นะ แล้วถามว่าไม่ตะไบได้ไหม ถ้าไม่ตะไบเนี่ยไอตัว กรอบของไฟส่องป้ายเนี่ยมันจะดันข้างนอกนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะหลุด เนี่ยครับผมต้องพยายามค่อยๆค่อยๆบีบค่อยๆบีบมันออกมานะ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันออกได้ข้างนึงนะครับ อีกข้างนึงเอาออกไม่ได้นะ พอพอมันยกขึ้นมาได้เราสามารถถอดไอตัวครอบของไอไฟสองป้ายได้เนี่ย เราก็ดึงออกเลยแล้วก็คาไว้งั้นแหละ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ทำการตะไบกันครับ
เอาสายออก
เสร็จแล้วนะครับ สายเนี่ยเราก็ร้อยเข้ามาในฝานะครับเนี่ยแล้วก็ฝั่งสาย เอ วี เนี่ยห้อยไว้ตรงนี้ ส่วนด้านบนเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอากล้องใส่เข้ามานะครับ สายแทงเข้าด้านหลังของตัวห้องโดยสารนะครับ มาที่ด้านหน้าของตัวรถนะ เข้ามาทางข้างเบาะนะครับ ผม เดินสายจากด้านบนนะ ส่วนมากจะเดินจากด้านบน อ่า ตัวด้านบนรถนะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันแกะยาก ข้างบนเนี่ยมันแกะไอตัว ยางขอบประตูง่ายกว่านะครับ แล้วก็พอเก็บเราก็จะเก็บง่ายกว่าด้านล่างนะ เพราะด้านล่างเป็นพลาสติก บางทีมีเปอร์เซ็นต์ที่แกะออกมาแล้วตัวกิ๊บเกิบมันจะหลุดมันจะแตกนะ แต่ว่าตัวยางเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็ดันยางเข้าไปให้เหมือนเดิมนะ นี่เห็นไหม ด้านหน้านิดนึงนี่ เดี๋ยวเราก็ต้องถอดแล้วก็ไล่ นิดนึงนะ เอาให้มันเข้านะ บางทีอ่ะตอนที่เราใส่เราอาจจะดึงเยอะไปนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราก็ดันไป ตรงเสาเนี่ยเราเข้าสายได้จากตรงกลางนะ นี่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  อ่า อันเนี้ยเนี่ยครับ เห็นไหมเนี่ยเรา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 ลอกออกอีกทีนึงก่อน แล้วเราก็เก็บไล่ใหม่นะครับ เพื่อให้เขาเข้าที่เดิมนะ ใครเป็นคนทำใครเป็นคนทำเนี่ยสังเกตดูดีๆนะครับไอ้ตรงยางเนี่ยบางทีมันจะล้างๆกันนะ นิดนึงถ้าเราแกะแล้วเราใส่เราต้องค่อยๆบรรจงนิดนึงนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็เหมือนกันเห็นไหมลอกยางออกนะครับ ตัวสายเนี่ยเราเข้าตรงกลางเสาเข้ามาได้เลยนะครับ เสาด้านบนอ่ะระหว่างตัว กู่หลังคากับตัวเสาอะครับ เราสามารถดันสายเข้าไปได้นะ เนี่ยครับ เห็นไหมดันสายผ่านตรงนั้นมาแล้วมันก็จะลงมาเลยเห็นไหมครับ แต่ว่าบางรุ่นมันก็จะมีกิฟหรือมีตัวที่มันล็อกไว้กับหลังคานะ ก็ต้องคอยดูนิดนึงนะครับ แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะ เนี่ยครับ ตัวเสาตัวตัวยางครอบเอ่อตัวข้างรถน่ะเนี่ย ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ ตัวสายเนี่ยออกมาแล้ว เนี่ย แล้วเราก็ดัน เข้าไปในตัวร่องประตูนะครับ คือตัวระหว่างตัวบอดี้รถกับตัวกุหลังคาเนี่ย แล้วก็เอามือเนี่ยดึงตัวยางขอบประตูขึ้นมาตามมาด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราดันไปเราไม่เอายางขอบประตูกดเข้าไปเนี่ย มันก็จะร่วงลงมานะครับ เนี่ยเห็นไหม อ่ะสังเกตดูครับเนี่ยเราเราเราแทงสายดันสายเข้าไปครับ แล้วเราก็เอายางขอบประตูดันเข้ามาดันตามเข้ามาเรื่อยๆนะครับ จะถามถามว่าจะเดินข้างไหนเนี่ย ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยข้างไหนก็ได้ครับ เอาข้างที่ถนัด ถ้าเราทำงานอยู่ฝั่งนึงแล้วก็ให้อีกคนนึงเดินอีกฝั่งนึงมันจะได้ไม่ชนกันนะ แต่ว่าถ้าเป็นรถกระบะเนี่ยที่เราจะต้องเดินสายไฟใต้ท้องรถเนี่ยผมแนะนำให้เดินด้านซ้ายนะครับ เพราะว่าด้านขวามันมีท่อไอเสียนะ มันจะต้องมานั่งหลบความร้อนของท่อไอเสียอีกเดินด้านซ้ายมันจะไม่มีอะไรนะครับ เนี่ยเห็นไหม กดยางตาม กับสายไฟมาเรื่อยๆครับเห็นไหม เนี่ยสายมันก็จะได้ไม่หล่น เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน นะตามไล่เก็บเก็บตัว ยางขอบประตูก่อนแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว คนติดจอนะครับเขาก็จะมาลากสายจากตรงเนี้ยเข้ามาหาตรงหน้าจอ อีกรอบหนึ่งนะ เรามาติดกล้องกันนะครับนี่นะสายไอไอช่องที่เราเหลาเอาไว้นะครับนี่เห็นไหมสายกล้องอ่ะมันจะลงไปพอดีเลยถ้าเราไม่เหลาไว้เนี่ยสายกล้องก็จะเบียดเห็นไหมครับเนี่ยมันมีร่องหน่อย เสร็จแล้วเราก็เอาตัวปลั๊กเนี่ยเสียบนะครับ ปลั๊กสีเหลืองนะครับแจ็ค อาร์ ซี เอ เสียบกันนะส่วนสายสีแดงเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปห้อยไว้กับสายปลั๊กนะครับอันนี้เป็นปลั๊กไฟเลี้ยงกล้องนะครับ ต่อสายเข้ากับตัว ไฟถอยนะไฟถอยคันนี้อยู่ด้านล่างนะครับ ปกติแล้วนะครับไอชิ้นเนี้ยส่วนมากผมจะชอบใช้ไอ้น็อตเกลียวปล่อยเนี่ยไขเข้าไปนะแต่ว่า Honda เนี่ย มันชอบไขเข้าไปแล้วแตกนะครับเหมือนพลาสติกมันจะเป็นอีกแบบนะไม่เหมือนกับโตต้าโตต้ามันจะเป็นพลาสติกที่มัน ไม่ได้แข็งมากนะครับเนี่ยผมเลยต้องต้องใช้สว่านนะครับเจาะเข้าไปนะตัวกล้องเนี่ยเราแปะกาวไว้ก่อนนะครับกาวเขาจะมีแถมมากับกล้องนะ เอาเจาะได้รูนึงเสร็จแล้วขึ้นมาทาบนะครับอย่ายิงมั่วนะเดี๋ยวมันจะไม่ตรงเนี่ยเนี่ย ทำมาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ยิง สว่าน ดอกสว่านเนี่ยซื้อเบอร์อะไรมาจำไม่ได้ละรู้สึกว่าจะเป็นเบอร์นิ้วนะครับสามทับสิบหกหรือสามทับสามสอง หกทับสามสองจำไม่ได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมไปดูให้อีกทีนึง เจาะเสร็จแล้วนะครับลอกกาวแปะเข้าไปนะแล้วเราก็เอาน็อตที่เขาแถมมาให้เนี่ยยิงไขเข้าไปนะครับใช้มือไขเข้าไปนะ ถ้าเราใช้สว่านไขเดี๋ยวมันจะ หวาน เดี๋ยวมันเยอะเกินไปเดี๋ยวน็อตมันจะหวานนะครับหวานแล้วเราก็ไปชงกาแฟไม่ใช่ <laughs> แหมห้าบาทสิบบาทก็เล่นนะอ่ะเนี่ยครับเราก็เจาะไขน็อตเข้าไปนะ มันก็จะอยู่นี่แหละ คือถามว่าช่างนัดถ้าไม่ถ้าไม่ไขน็อตได้ไหมได้ก็คอยดูมันหน่อยเพราะว่ากาวมันก็จะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะเจอน้ำเจอฝนเจออะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวมันก็จะหลุดนะครับเนี่ยไขน็อตยึดเข้าไปครับแค่นี้ก็อยู่แล้ว เสร็จแล้วเนี่ยตรง สายไฟเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นสายไฟกล้องนะครับเราจะใช้ ไฟถอยมาจ่ายให้เขานะ แล้วก็สายอีกเส้นหนึ่งที่มันอยู่ตรงไอ้ปลั๊กเหลืองๆเห็นไหมเส้นนี้เดี๋ยวเราปลายข้างหนึ่งอ่ะมันจะอยู่ที่หน้ารถเราจะต้องเอาเข้าไปเข้าเอาเข้าไปหลังวิทยุด้วยนะครับเพื่อให้รถอ่ะเพื่อให้กล้องอ่ะเขารู้ว่าเฮ้ยตอนเนี้ยรถมันกำลังถอยนะตัดภาพเป็นกล้องถอยให้หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับปอกแล้วก็เดี๋ยวอาผมก็จะเอามารวมกันนะไอ้สองเส้นเนี้ย เสร็จแล้วนะครับอันนี้ต่อสายไฟเสร็จแล้วนะพันเทปนะครับ confirm ตัวหัวปลั๊กด้วยนะครับกันหลุดนะสังเกตดูสายสีแดงเห็นไหมครับสองเส้นเอามารวมกันนะแล้วก็ต่อสายโยงลงไปข้างล่างนะครับเข้ามาด้านด้านข้างของตัว ฝากระโปรงด้านท้ายนะ นี่ประมาณนี้ครับสายดำเนี่ยหาที่ลงกาวก็ได้นะครับแต่พูดถึงว่าไม่ลงกาวมันก็ติดนะลองดูก่อนถ้าไม่ลงกาวติดก็ไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเส้นหรือเป็นอะไรก็ต้องลองดูทีนะอันนี้สายเราต่อเห็นไหมเห็นไหมนี่ เนี่ยครับกล้องอยู่ตรงนี้นะสายเข้ามาด้านในเสร็จแล้วผมเอาเฟลกนะครับร้อยสายนะครับเพื่อความสวยงามนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะโล่งๆนะครับส่วนคันนี้มันไม่มีไอ้ฝาปิดด้านหลังเลยไม่รู้หายไปไหนจำได้ว่ามันมีอ๋อจำได้ว่ามันมีนะ ไอ้รถรุ่นนี้มันจะมีฝาปิดด้านหลังด้านบนอยู่ แต่เนี้ยในคลิปไม่เห็นนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีหรือไม่มีนะแต่ว่าถ้าไม่มีเราก็ต้องทำทำให้มันสวยอ่ะ มีไม่มีอ่ะ ยังไงก็ต้องเก็บแต่ว่าถ้ามันไม่มีเนี่ยเราต้องเก็บให้มันดูดีหน่อยเพราะว่าถ้าเราปล่อยปล่อยละเขะละขามันเปิดขึ้นมามันก็ไม่สวยอ่ะ ก็ต้องนิดนึงนะครับเนี่ยเราร้อยเฟกเข้ามานะครับไอ้ตรงข้างๆเนี่ยยังไงก็เห็นเนี่ยครับค่อยๆร้อยเฟกลงมานะตรงด้านล่างเนี่ยเราทิ้งสายไว้นิดนึงนะครับเผื่อให้เขาเปิดฝากระโปรงขึ้นเปิดปิดด้วยนะ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็มา test กันนะไม่ได้ไม่ได้ว่าเข้าข้างไม่ได้ว่าอยู่ข้างลงข้างลุงอะไรนะจังหวะดูข่าวภาพมันขึ้นมาพอดีนะครับเห็นไหมแต่อันนี้มีเส้นสองอันเราสามารถเอาเส้นออกได้นะครับมันจะมีเส้นของกล้องกับเส้นของตัว จออยู่นะครับอันนี้ปลดเกียร์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะใส่เกียร์ถอยอีกทีหนึ่ง เห็นไหมใส่เกียร์ถอยปุ๊บภาพมาปั๊บเลยแต่ว่าตอนนี้แสงมันเข้านะประมาณนี้ครับ